ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้ฟังประโยคถ้อยคำของเหยาเอ๋อเฉินเซี่ยงก็เริ่มรู้สึกเป็นกันเองกับเหยาเอ๋อและมหาบรรพกาลเหยามากขึ้นเพราะถึงแม้มหาบรรพกาลเหยาผู้เย็นชาจะรู้สึกไม่ยอมรับเฉินเซี่ยงเป็นผู้ชายของตนแต่นางก็ยังสร้างบุคลิกเหยาเอ๋อขึ้นมาให้ใกล้ชิดกับเขา ฮ่าฮ่าถ้าเช่นนั้นเจ้าก็คืออีกด้านของมหาบรรพกาลเหยาที่ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนงั้นสินะ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิด ชัยเหลียนแลบลิ้นและกล่าวด้วยรอยยิ้มชวนเสน่หาเนื่องจากบุคลิกแบบนี้ไม่เหมาะต่อการพัฒนาความแข็งแกร่ง นางจึงเก็บซ่อนมันไว้ในส่วนลึกของจิตวิญญาณมาตลอด และปัจจุบันนางปลดปล่อยบุคลิกของข้าออกมาเพื่อให้ข้ารักกับเจ้า ความรักแบบนี้มันดูปุบปับเกินไปข้าปรับตัวไม่ทันจริงๆเฉินเซี่ยงส่ายหัวและยิ้ม เจ้าอันธพาลน้อยอย่าทำเป็นคนดีไปนักเลย ชัยเหลียนจูบแก้มของเฉินเซี่ยงและขยิบตาโปรยเสน่ห์รอจนกว่าข้าจะควบคุมร่างกายของพี่สาวเหยาได้อย่างสมบูรณ์เสียก่อนเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะแยกร่างออกมาเล่นสนุกกับเจ้าและเหลียนเอ๋อ เจ้าว่ายังไงนะ เมื่อจินตนาการถึงสิ่งที่นางกล่าวจิตใจของเฉินเซี่ยงก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เจ้าได้ยินไม่ผิดหรอก ชัยเหลียนพิงไหล่ของเฉินเซี่ยงนางใช้นิ้วมือจรดลงกลางอกเฉินเซี่ยงและวนเป็นวงกลมช้าๆเจ้าอันธพาลน้อยนี่เป็นจูบแรกของข้าเจ้าช่วยทำให้นุ่มนวลได้ไหม เฉินเซี่ยงทนไม่ไหวแล้ว เขาไม่อาจต้านทานการเย้ายวนของจิ้งจอกเจ้าเสน่ห์นางนี้ได้เลยจริงๆครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็จูบนางเขาบรรจงทำมันอย่างนุ่มนวลตามที่อีกฝ่ายร้องขอ ขณะที่ลิ้มรสจูบอย่างหวานชื่นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างและเมื่อหยุดจูบเขาจึงพบเจอกับสายตาเยือกเย็นกำลังจ้องมองมา สิ่งนี้ทำให้เขาตระหนักได้ทันทีว่าบุคลิกเหยาเอ๋อจากไปแล้วและยามนี้ก็คือบุคลิกมหาบรรพกาลเหยา เฉินเซี่ยงนึกสาปแช่งในใจเพราะดูเหมือนเหยาเอ๋อจงใจแกล้งเขาด้วยวิธีนี้ ข้างนอกยังมีเทพสงครามวิหารกาลเวลาไม่ใช่หรือ ชัยเหลียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยนางจัดระเบียบเสื้อผ้าให้เข้าที่และถามขึ้นว่ายามนี้เจ้ามีแผนจัดการกับพวกมันอย่างไร แม้ปัจจุบันข้าจะมีความแข็งแกร่งทบทวีขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถฆ่าพวกมันได้ ข้าสามารถฆ่าพวกมันได้แต่ข้าต่อสู้กับมันได้แค่ทีละคน เฉินเซี่ยงกล่าวหากเจ้าแยกร่างเป็นสองตัวตนก็น่าจะถ่วงเวลาเทพสงครามได้สองคนหลังจากข้าสังหารคนแรกได้สำเร็จข้าจะรีบไปช่วยพวกเจ้าทันที ไม่จำเป็นแยกร่างข้าสามารถถ่วงเวลาพวกมันได้ ชัยเหลียนกล่าวถ้าอย่างนั้นพวกข้าจะรับหน้าที่ถ่วงเวลาเทพสงครามอีกสองคนให้กับเจ้า เฉินเซี่ยงพยักหน้าเออ เจ้าให้บุคลิกเหลียนเอ๋อปรากฏขึ้นได้ไหม ข้าอยากจะพบนางจริงๆทันทีที่เฉินเซี่ยงพูดจบแววตาของชายเหลียนก็ดูอ่อนโยนลงก่อนที่รอยยิ้มพริ้มพรายจะปรากฏขึ้น ใช่แล้วนี่คือบุคลิกเหลียนเอ๋อบุคลิกที่เฉินเซี่ยงโปรดปรานมากที่สุด เหลียนเอ๋อ เฉินเซี่ยงคว้าร่างงามเข้าสวมกอดแนบชิดข้ากังวลแทบแย่ข้านึกว่าจะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้ว ข้าจะไม่หายไปไหนเจ้าสบายใจได้ ชายเหลียนยิ้มและกล่าวว่าเจ้าพบเหยาเอ๋อแล้วสินะ นางเป็นคนที่น่ารักทีเดียว ยายตัวแสบนั่นแกล้งข้านางไม่ได้น่ารักเหมือนกับเจ้า เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าว แต่นางก็น่าสนใจเหมือนกันใช่หรือไม่ ชายเหลียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม จริงอยู่ว่านางน่าสนใจแต่เจ้าจะต้องไม่เรียนรู้เรื่องแย่ๆจากนาง เฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิปกติแล้วพวกเจ้าสามารถสื่อสารกันได้หรือไม่ แน่นอนพวกเราสามารถสื่อสารกันได้ปัจจุบันพวกเรามีการเชื่อมต่อกันทั้งหมด ดังนั้นพวกเราจะสามารถสื่อสารกันได้ตลอดเวลา ชายเหลียนกล่าวนอกจากนี้พี่สาวจักรพรรดิกับพี่สาวเทียนมู่ก็ยังมีอิสระจากกันมากขึ้น สถานการณ์ของพวกเจ้าเป็นอย่างนั้นแล้วหรือ เฉินเซี่ยงพลันขมวดคิ้วยามนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์อาจไม่เพียงแตกย่อยจิตวิญญาณเท่านั้นแต่สมควรแตกย่อยร่างกายได้เช่นกัน กล่าวคือในอนาคตบุคลิกจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีและบุคลิกเทพเซียนเทียนมู่จะสามารถมีร่างกายที่ทรงพลังเป็นของตนเองแยกตัวตนเป็นอิสระจากกันโดยสมบูรณ์ หากมีเหตุจำเป็นพวกนางก็จะสามารถผสานหลอมรวมกันได้และนั่นจะทำให้มีทบทวีความแข็งแกร่งมากขึ้น การผสานหลอมรวมนี้สมควรเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับการผสานหลอมรวมของชัยเหลียนและมหาบรรพการเหยาที่ทำให้ทบทวีความแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นสิบเท่า เมื่อเฉินเซี่ยงขบคิดต่อไปเกี่ยวกับการผสานหลอมรวมด้วยทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์เขาก็ต้องตกใจกับศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของชัยเหลียน ชัยเหลียนที่ฝึกฝนทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์มีการสร้างร่างแยกไว้อย่างมากมายซึ่งร่างแยกของนางยังได้สร้างร่างแยกแตกแขนงออกไปเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นอวินซือเหลียนนางเป็นร่างแยกที่ทรงพลังมากซึ่งอวินซือเหลียนยังมีร่างแยกที่มีจิตนึกคิดเป็นอิสระอย่างสิ้นโหรขณะที่สิ้นโหรยังมีร่างแยกอีกมากมายนับไม่ถ้วน หากในอนาคตชัยเหลียนและมหาบรรพการเหยามีการติดต่อกับอวินซือเหลียนสิ้นโหรฟั่งชิงตลอดไปจนถึงคนอื่นๆเมื่อพวกนางผสานหลอมรวมกันความแข็งแกร่งของพวกนางจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินได้ ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้แล้วว่ามหาบรรพการเหยากับชัยเหลียนได้กำหนดแผนการใหญ่ขึ้นมาแล้วและนี่คือหนทางไปสู่ความแข็งแกร่งเหนือจินตนาการ ทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์ของชัยเหลียนสามารถสร้างร่างแยกที่ทรงพลังได้ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งร่างแยกแต่ละตัวตนล้วนมีจิตนึกคิดที่เป็นอิสระ หากทุกตัวตนร่วมมือกันพวกนางก็จะสามารถฟันฝ่าขีดจำกัดในหลักฐานพลังได้ทุกรูปแบบอีกทั้งยังสามารถผลักดันศักยภาพได้ในชั่วพริบตา แน่นอนว่าแผนการใหญ่ของมหาบรรพกาลเหยากับชัยเหลียนจำเป็นต้องพึ่งพาเฉินเซี่ยงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุด สำหรับพวกนางการจะได้รับร่างกายที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนั้นจำเป็นต้องมีเม็ดยาส่งเสริมพร้อมด้วยเขตแดนพลังการเวลาซึ่งมีเพียงเฉินเซี่ยงเท่านั้นที่สามารถสนับสนุนสิ่งเหล่านี้แก่พวกนางได้ นอกจากนี้พวกนางยังมีแผนจะทดลองใช้เตาเทพท้าพิภพของเฉินเซี่ยงในการขัดเกลาร่างกายให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุนี้แล้วมหาบรรพกาลเหยากับชัยเหลียนจึงตระหนักดีว่าพวกนางไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้หากไม่มีเฉินเซี่ยงคอยช่วยเหลือ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้มหาบรรพกาลเหยายอมแยกย่อยจิตวิญญาณสร้างบุคลิกเหยาเอ๋อเพื่อยอมรับเฉินเซี่ยงในฐานะผู้ชายของนาง เฉินเซี่ยงและเหลียนเอ๋อใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งสองพลอดรักกันในช่วงค่ำคืนแต่ก็มีบางเวลาที่บุคลิกอื่นปรากฏขึ้นซึ่งหลักๆจะเป็นการพูดคุยถึงการต่อสู้กับเทพสงครามวิหารกาลเวลา บุคลิกมหาบรรพกาลเหยาจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีและเทพเซียนเทียนมู่ล้วนพูดคุยกับเฉินเซี่ยงในเรื่องสำคัญสำคัญยกตัวอย่างเช่นการต่อสู้เป็นต้น เมื่อเฉินเซี่ยงอยู่กับบุคลิกเหลียนเอ๋อทั้งสองจะหยอกเย้าและพูดคุยกันอย่างคู่รักที่หวานชื่นส่วนบุคลิกเหยาเอ๋อนางมักจะปรากฏขึ้นในช่วงเวลาของการร่วมรักโดยสามารถกระตุ้นอารมณ์ของเฉินเซี่ยงได้เป็นอย่างดี เหยาเอ๋อไม่เก่งในการต่อสู้สิ่งที่เหยาเอ๋อทำได้ก็มีเพียงการมอบความสุขให้กับพี่ชายเฉิน ชัยเหลียนกระซิบเบาๆข้างหูของเฉินเซี่ยงพี่ชายเฉินลุกขึ้นได้แล้ววันนี้เจ้าจะต้องรับศึกหนัก สำหรับข้าการฆ่าเทพสงครามพวกนั้นไม่ใช่เรื่องที่หนักหนา เฉินเซี่ยงยังคงนอนอยู่บนเตียงระหว่างนั้นเขาได้ขบคิดเกี่ยวกับการมีอยู่ของโลกันเทียนกู่ เทพสงครามวิหารกาลเวลาแข็งแกร่งมาก ชัยเหลียนกล่าวพี่สาวจักรพรรดิพี่สาวเทียนมู่และพี่สาวเหยาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกมันยากที่จะจัดการได้ทั้งสามคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากดังนั้นเจ้าควรจริงจังกับเรื่องนี้ เหยาเอ๋อหากว่าโลกันเทียนกู่ถูกสร้างขึ้นโดยวิหารกาลเวลาจริงๆถ้าเช่นนั้นวิหารกาลเวลาถูกสร้างขึ้นมาโดยใคร เฉินเซี่ยงถามขึ้น แน่นอนว่ามันเป็นกาลเวลา ชัยเหลียนกล่าว ถ้าอย่างนั้นกาลเวลามาจากไหน เฉินเซี่ยงถามต่อ เจ้าอันธพาลน้อยถ้าข้าบอกว่ามันมาจากมนุษย์เจ้าก็จะถามต่อไปอีกว่ามนุษย์ที่สร้างกาลเวลามาจากไหนซึ่งมันเป็นคำถามว่ากวนไม่มีที่สิ้นสุด ชัยเหลียนลุกขึ้นสวมใส่เสื้อผ้าหลังจากนั้นนางก็ดึงเฉินเซี่ยงลุกขึ้นและช่วยแต่งตัวให้กับเขา ได้เวลาแล้ววันนี้พวกเราสามีภรรยาจะต้องร่วมมือกันสยบเทพสงครามวิหารกาลเวลาทั้งสาม ชัยเหลียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม สามีภรรยางั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่ยอมรับข้าเป็นภรรยา ชี คอยดูเถิดเจ้าคนไร้หัวใจข้าจะบอกให้พี่สาวจักรพรรดิสั่งสอนเจ้า หลังจากพูดจบบุคลิกจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีก็ปรากฏขึ้นทันที นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าไปกันเถอะพวกเราจะต้องเผด็จศึกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ยามนี้ข้าเริ่มรู้สึกว่าเจ้ามีความรีบร้อนที่จะไปยังอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าถามจริงๆเถอะว่าเจ้ามีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงข้าก็แค่ต้องการจัดการธุระเกี่ยวกับอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีก่อให้เสร็จเพื่อจะได้กลับไปที่วิหารร้อยบุปผาโดยเร็ว ชัยเหลียนกล่าว นางได้รับสิ่งที่มีประโยชน์จากมหาบรรพกาลเหยามามากมาย ดังนั้นนางจึงต้องการกลับไปแบ่งปันให้คนอื่นๆในขุมกำลังนอกจากนี้นางยังต้องพูดคุยกับอวินซือเหลียนและคนอื่นๆที่เป็นร่างแยกจากทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์เกี่ยวกับแผนการใหญ่ของพวกนาง หลังจากเฉินเซี่ยงแต่งตัวเสร็จเขาก็อัญเชิญมีดมังกันครามเพชฌฆาตออกมา เขาไม่ใช้งานมีดมังกันครามเพชฌฆาตในการต่อสู้มานานพอสมควรแต่ถึงกระนั้นน้องสาวเสี่ยวจิงก็ไม่หยุดทำการบ่มเพาะมัน ดังนั้นมีดเล่มนี้จึงเป็นอาวุธเทพที่ทรงพลังอย่างมาก ต้องทราบด้วยว่าครั้งที่เฉินเซี่ยงเข้าร่วมการแข่งขันงานชุมนุมเซียนอมตะเขาได้ค้นพบวัสดุพลังที่แข็งแกร่งหลากหลายชนิดซึ่งน้องสาวเสี่ยวจิงนำวัสดุพลังเหล่านั้นมาใช้บ่มเพาะอาวุธและอุปกรณ์เทพชนิดต่างๆให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น เจ้าอันธพาลน้อยเทพสงครามวิหารกาลเวลาพวกนั้นไม่ได้อ่อนแอแม้ว่าข้าจะสามารถรับมือพวกมันได้สองคนพร้อมกันแต่ข้าอาจถ่วงเวลาได้ไม่นานชัยเหลียนกล่าวดังนั้นเจ้าควรจะจริงจังให้มากกว่านี้ ที่ชัยเหลียนกล่าวเช่นนั้นก็เป็นเพราะนางรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงดูผ่อนคลายเกินไปทั้งที่นางค่อนข้างกดดัน เทพสงครามวิหารกาลเวลามีข้อได้เปรียบในการใช้งานพลังการชัยเหลียนคิดว่าหากเฉินเซี่ยงไม่สามารถฆ่าเทพสงครามวิหารกาลเวลาได้สำเร็จตัวนางก็จะต้องพลาดท่าเสียทีให้กับฝ่ายตรงข้ามในที่สุด เจ้าจะกังวลไปทำไม หากเจ้าสู้กับพวกมันต่อไม่ไหวเจ้าก็แค่หนีเข้าไปในหอคอยปีศาจเร้นลับ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มยิ่งเจ้าแสดงความกังวลออกมามันก็ยิ่งเป็นการดูถูกความแข็งแกร่งของข้าสรุปว่าเจ้ามองข้าเป็นแบบไหนกันแน่ เจ้าอันธพาลน้อยพวกเราทุกคนรู้ดีว่าเจ้ามักพึ่งพาผู้หญิงเป็นประจำแต่ช่างเถิดด้วยการที่เจ้าเป็นนักปรุงยาหากเจ้าจะอ่อนแอบ้างมันก็ไม่แปลกนักหรอก ชัยเหลียนกล่าว ในความเห็นของนางทักษะปรุงยาของเฉินเซี่ยงนั้นทรงพลังมากและกล่าวได้ว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพิภพสวรรค์หากเขายังต่อสู้ได้อย่างเก่งกาจมันก็ดูเป็นเรื่องที่เกินจริงสำหรับนาง พวกเราออกไปจัดการพวกมันกันเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าวน้ำเสียงของเขาราบเรียบดูผ่อนคลายแต่ทางด้านของชัยเหลียนนั้นเป็นตรงกันข้ามเพราะยามนี้นางรู้สึกกดดันไม่ใช่น้อย บุคลิกจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีกับบุคลิกเทพเซียนเทียนมู่ต่างตระหนักดีถึงความแข็งแกร่งเทพสงครามหรมหาการเวลาส่วนมหาบรรพการเหยาก็เป็นอดีตสมาชิกวิหารการเวลา ดังนั้นนางจึงคาดการได้ว่าเทพสงครามที่วิหารการเวลาส่งเข้ามาในโลกันเทียนกู่โดยเฉพาะจะต้องมีความแข็งแกร่งอย่างมาก เทพสงครามวิหารการเวลาทั้งสามคนมีการโจมตีหอคอยปีศาจเร้นลับเป็นระยะระยะแม้การโจมตีของพวกมันจะไม่มีประโยชน์แต่พวกมันก็ทดลองโจมตีอยู่เรื่อยๆโดยหวังว่าหอคอยปีศาจเร้นลับอาจสูญเสียพลังป้องกันลงอย่างกระทันหัน พวกมันมีการผลัดเปลี่ยนกันสังเกตการหอคอยปีศาจเร้นลับและในวันนี้หนึ่งในพวกมันก็ได้ค้นพบการเคลื่อนไหว มีคนออกมาจากหอคอย เทพสงครามวิหารการเวลาตะโกนไปยังผองพวก ผู้หญิงคนนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งชิงใช่เจ้ากับข้าร่วมกันปิดล้อมนาง หวงฮวาชายอีกคนให้เป็นหน้าที่เจ้า เทพสงครามวิหารการเวลาผู้แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มกล่าวขึ้นและชื่อของมันก็คือ ไปเหิง พี่เหิงข้ารู้สึกว่าชายคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดามันต้องสงสัยว่าอาจเป็นคนที่ฆ่าสมาชิกของพวกเราไป หรือจะเอาอย่างนี้ดีข้ากับชิงชัยจะปิดล้อมผู้หญิงคนนั้นส่วนท่านก็ไปจัดการชายคนนั้นแทน หวงฮวากล่าว ไม่ต้องกังวลดูจากกลิ่นอายพลังของชายคนนั้นมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างไรเลยหากมันเป็นคนที่ฆ่าสมาชิกของเราจริงมันก็ควรเอาชนะด้วยเล่ห์กลบางอย่าง ไปเหิงกล่าวกลิ่นอายพลังของหญิงสาวคนนั้นทรงพลังมาก นางสมควรบ่มเพาะพลังในโลกันเทียนกู่มานานหลายปีซึ่งตัวตนเช่นนี้จัดการได้ยากกว่า ดังนั้นข้าจึงต้องเข้าไปสู้กับนาง เข้าเข้าใจแล้ว หวงฮวาพยักหน้าก่อนที่ไปเหิงกับชิงชัยจะทะยานตรงไปที่ชัยเหลียน ชัยเหลียนแยกตัวห่างจากเฉินเซี่ยงโดยพยายามปลดปล่อยกลิ่นอายพลังที่รุนแรงออกมาและแล้วมันก็เป็นไปตามคาดเนื่องจากเทพสงครามวิหารการเวลาสองคนได้ตามนางมาแล้ว เฉินเซี่ยงก็ได้ทะยานแยกออกไปอีกทิศทางโดยพยายามลากเทพสงครามการเวลาอีกคนออกห่างจากตำแหน่งของชัยเหลียนเขาไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะย้อนกลับไปสมทบกับชัยเหลียนได้ล่าช้าเนื่องจากเขาสามารถทะลุมิติได้โดยตรง ยามนี้เขาจะต้องล่อหวงฮวาให้ออกห่างจากไปเหิงและชิงชัยเพื่อที่พวกมันจะได้ไม่รู้ถึงรูปแบบการต่อสู้ของเขา เฉินเซี่ยงไม่ได้เหาะทะยานเร็วไปนักเพื่อให้หวงฮวาไม่ห่างจากเขามากเกินไป ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังล่อข้าออกมาไม่ว่าเจ้าจะมีกลเม็ดอย่างไรแต่มันย่อมไม่เป็นผลกับข้า หวงฮวาตะโกนไล่หลังถ้าแน่จริงก็หยุดทะยานและมาสู้กันซึ่งหน้า เมื่อพิจารณาจากกลิ่นอายพลังของเฉินเซี่ยงในยามนี้หวงฮวาก็คิดว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้น่ากลัวอย่างไรเลย สำหรับเฉินเซี่ยงยามนี้เขามองว่าหวงฮวาชะตาขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่เขายังไม่ลงมือก็เป็นเพราะเขากำลังคิดหาวิธีที่จะล้วงข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของวิหารการเวลา เทพสงครามแห่งวิหารกาลเวลาจะรับผิดชอบเกี่ยวกับต่อสู้โดยตรง ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงมองว่าสถานะของพวกมันจะไม่อยู่ในระดับล่างอย่างแน่นอน แม้เฉินเซี่ยงจะกำลังถูกเทพสงครามวิหารกลาการกวดไล่หลังแต่เขาไม่ได้รู้สึกถึงภัยคุกคามแม้แต่น้อย ในความเป็นจริงแล้วเทพสงครามวิหารกาลเวลามีกลิ่นอายพลังที่กล้าแกร่งและน่าสะพรึงกลิ่นอายพลังของมันสามารถข่มขวัญผู้คนได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงกลับไม่ได้รู้สึกอะไรเลยซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ข้าประเมินความแข็งแกร่งของเทพสงครามวิหารกาลเวลาสูงไปหรือเปล่า ไม่สิ หรือมันเป็นเพราะตัวข้ามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัยถึงแม้เขาจะเพิ่งผ่านการเก็บตัวเป็นเวลานานแต่มันก็เป็นการกลั่นปรุงเม็ดยาให้กับชัยเหลียนและมหาบรรพการเหยา การที่ชัยเหลียนกับมหาบรรพการเหยามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนั้นคือเรื่องปกติแต่ยามนี้เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว พี่ใหญ่เนื่องจากท่านเก็บตัวร่วมกับพวกนางเป็นเวลาหลายสิบปีข้าคิดว่าในช่วงเวลานั้นสายสัมพันธ์วัฏจักรของท่านทั้งหมดควรจะมีการปรับตัวเข้าได้ดีขึ้นเป็นผลให้ท่านมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เจ้าคิดว่ามันเป็นแบบนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามยามนี้เขาไม่ได้ค้นพบความเปลี่ยนแปลงใดๆจากภายในหลักฐานพลังของตน เดิมที่สายสัมพันธ์วัฏจักรของท่านทั้งหมดยังไม่ได้เข้าสู่เงื่อนไขที่สมบูรณ์ที่สุดและปัจจุบันมันควรจะเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้น จึงไม่แปลกที่ท่านจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวแล้วจึงหัวเราะ ยังมีอีกความเป็นไปได้หนึ่งนั่นก็คือชัยเหลียนช่วยให้ท่านมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นหือหือท่านลืมแล้วหรือว่าหลับนอนกับนางตั้งหลายครั้ง เรื่องนั้นไม่ควรเกี่ยวข้องเพราะข้าไม่ได้ทำการบ่มเพาะผสานกับนาง เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวเขาคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น ก็คือการปรับตัวของสายสัมพันธ์วัฏจักร มีระยะห่างมากพอแล้ว เฉินเซี่ยงหยุดตัวอย่างกระทันหัน หวงฮวาที่แลเห็นเฉินเซี่ยงหยุดตัวก็หัวเราะขึ้นทันทีว่าทำไมไม่หนีต่อล่ะ หรือเจ้ารู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร เทพสงครามวิหารกาลเวลาทั้งหมดล้วนมีความแข็งแกร่งเหมือนกับเจ้าหรือเปล่า เฉินเซี่ยงเอ่ยถามอย่างเรียบเฉย แน่นอนพวกเราเทพสงครามวิหารกาลเวลาล้วนเป็นบุคคลที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับเทพสงครามวิหารกาลเวลาที่แข็งแกร่งกว่าข้าเล็กน้อยและนางจะต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย หวงฮวากล่าวปนหัวเราะจะว่าไปแล้วข้าควรรีบจัดการเจ้าเพื่อที่ข้าจะได้ร่วมสนุกกับหญิงงามไร้ที่ติห้าห้าหากมัวชักช้าพรรคพวกของข้าก็อาจขยี้นางจนเสียทรง ทำไมเทพสงครามวิหารกาลเวลาถึงทำตัวเหมือนกับพวกปีศาจจากขุมนรก เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดถึงหญิงรักในเชิงลามกเขาก็เริ่มมีโทสะ เป็นเพียงสวยาริอ่านปากกล้า หวงฮวาแค่นเสียงมันพุ่งจู่โจมด้วยความเร็วดุจสายฟ้าฟาดพร้อมกับเหวี่ยงกำปั้นพลังสีแดงเข้าหาเฉินเซี่ยง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ